สวัสดีทุกท่านครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำครับวิธีการแจ้งความออนไลน์นะครับผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับสำหรับผู้ที่ถูกกระทำความผิดนะครับทางคอมพิวเตอร์นะครับหรือทางโลกออนไลน์นะครับเราสามารถที่จะแจ้งความผ่านระบบออนไลน์ได้โดยไม่ต้องเดินทางไปที่สถานีตำรวจนะครับวิธีการก็คือให้ทุกท่านมาที่มือถือของเรานะครับแล้วก็ไปที่เบราว์เซอร์บนมือถือครับของผมเนี่ยจะใช้เป็น Google Chrome นะครับหลังจากนั้นครับให้พิมพ์ในช่องค้นหานะครับว่าแจ้งความออนไลน์ครับ เมื่อกดค้นหาแจ้งความออนไลน์แล้วนะครับก็จะพบกับเว็บไซต์แรกนะครับที่เราเห็นนะครับจะชื่อเว็บไซต์ว่าแจ้งความออนไลน์นะครับ thaipoliceonline.go.th นะครับก็จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้ทุกท่านระวังเว็บไซต์ปลอมด้วยนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้ทุกท่านเลื่อนมาที่ด้านล่างครับจะมีข้อความนะครับเป็นเมนูนะครับการเข้าสู่ระบบตรงนี้ให้ทุกท่านคลิกเข้าไปได้เลยครับเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีให้เรากรอก username password นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนใช้งานเลยนะครับให้ทุกท่านเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีข้อความคำว่าคลิกเพื่อลงทะเบียนนะครับให้คลิกเข้าไปได้เลยครับเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะมี2 step นะครับสำหรับการลงทะเบียนนะครับให้ทุกท่านกรอกข้อมูลส่วนตัวลงไปนะครับก็จะมีคำนำหน้าชื่อนะครับมีชื่อภาษาไทยนะครับเมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับให้กดที่ถัดไปได้เลยจากนั้นครับใน step ที่2นะครับก็จะมีการส่งรหัสยืนยันนะครับไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราครับให้กดรับรหัสครับรอสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมี SMS นะครับแจ้งมาที่เบอร์โทรศัพท์ของเราครับตอนนี้นะครับ SMS แจ้ง OTP เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้นำ OTP นะครับมาใส่ที่รหัส OTP 6 หลักครับจากนั้นครับขั้นตอนสุดท้ายครับกดลงทะเบียนเมื่อกดลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับจะมีข้อความ pop up เด้งขึ้นมาว่าสำเร็จนะครับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วกดตกลงไปได้เลยครับต่อไปครับจะเป็นขั้นตอนของการเข้าสู่ระบบนะครับเพื่อที่จะทำการแจ้งความนะครับผ่านทางระบบออนไลน์ครับในหน้าการเข้าสู่ระบบนะครับให้พิมพ์เบอร์มือถือเข้าไปครับเป็น username รหัสผ่านที่เราเคยตั้งเอาไว้ครับกดเข้าสู่ระบบเลยครับลำดับต่อไปนะครับให้ทุกท่านมาที่ด้านล่างตรงมุมซ้ายตรงนี้นะครับมีคำว่าแจ้งเรื่องใหม่ครับให้ทุกคนคลิกเข้าไปได้เลยจากนั้นครับเราจะทำการแจ้งความนะครับผ่านระบบออนไลน์กันนะครับซึ่งการแจ้งความในครั้งนี้นะครับผมจะขออนุญาตสาธิตให้ทุกท่านได้ดูนะครับบางขั้นตอนแค่นั้นเองนะครับผมจะไม่สามารถที่จะกรอกข้อมูลครบทั้งหมดได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีเหตุในการแจ้งความจริงๆครับผมเพียงแต่สาธิตให้ทุกท่านได้ชมเฉยๆนะครับต่อไปนะครับผมจะขออนุญาตนะครับสาธิตนะครับในการแจ้งความทางออนไลน์นะครับด้วยความเสียหายที่เกิดเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงนะครับ ผมก็จะติ๊กที่ชื่อเสียง จากนั้นนะครับก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็เป็นหน้าที่เราต้องให้ความยินยอมนะครับกับทางระบบนะครับ เพื่อที่จะเป็นการรับรองนะครับว่าสิ่งที่เราแจ้งในระบบเนี่ยนะครับมีความถูกต้องนะครับ เราก็ยินยอมไปนะครับ โดยการติ๊กทุกข้อเลยครับ ติ๊กทุกข้อเสร็จแล้วกดยอมรับครับ ต่อไปในหน้านี้นะครับก็จะเป็นการกรอกข้อมูลของตัวเองนะครับ ว่าเราเป็นผู้เสียหายนะครับ ก็มีชื่อนามสกุลนะครับ เพศชายนะครับ ก็มีข้อมูลต่างๆที่อยู่จังหวัดนะครับ เราก็กรอกข้อมูลไปครบถ้วนได้เลยนะครับ การกรอกข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะครับ ทุกท่านก็กรอกให้ครบถ้วนได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนที่3นะครับให้เรากดถัดไปที่ปุ่มสีฟ้าด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อกดถัดมาแล้วนะครับ ในหน้าที่4นะครับในขั้นตอนที่4เนี่ยก็จะมีการเลือกนะครับว่าท่านเคยไปพบพนักงานสอบสวนในคดีนี้แล้วหรือไม่นะครับ ถ้ายังก็กดยังนะครับ ถ้าเคยแล้วก็กดที่เคยนะครับ ที่สถานีตำรวจหรือที่ไหนนะครับ ก็ติ๊กไปเลยนะครับ ถ้าระบุสถานีตำรวจเนี่ยนะครับ ทุกท่านก็เลือกไปด้วยนะครับว่าสถานีตำรวจเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ ท่านก็เลือกไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูคร่าวๆนะครับ ผมจะไม่สามารถที่จะกดได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเป็นการสาธิตนะครับ ไม่ได้แจ้งความจริงนะครับ ส่วนหน่วยงานตำรวจนะครับที่ทุกท่านท่านไปพบแล้วนะครับ ก็เลือกตรงนี้นะครับ ก็ติ๊กตามความเป็นจริงไปได้เลยครับ นะครับ แล้วก็ประเภทเรื่องที่ท่านต้องการร้องเรียนนะครับ หลอกลวงด้านไหนนะครับข่มขู่ทางโทรศัพท์นะครับ หลอกลวงให้ติดตั้งโปรแกรมควบคุมในอุปกรณ์นะครับ อะไรพวกนี้ก็มีหลายสาเหตุมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีคำอธิบายบอกแบบนี้นะครับ ท่านก็เลือกแล้วก็ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมของเราลงไปได้เลยนะครับ ว่าเจอเหตุการณ์อะไรมานะครับ จากนั้นก็กดถัดไปนะครับ และขั้นตอนที่ 5 ที่6เนี่ยนะครับก็จะเป็นการระบุรายละเอียดนะครับของเรื่องที่ท่านจะแจ้งความนั่นเองนะครับนะก็ขออนุญาตนะครับยุติเพียงขั้นตอนนี้ไว้ก่อนนะครับในการสาธิตนะครับ ทุกท่านก็กรอกเข้าไปจนครบถ้วนจนครบขั้นตอนที่6นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นในขั้นตอนการแจ้งความออนไลน์แล้วนะครับนะครับในคลิปนี้ก็จะมาสาธิตไว้ถึงท่านนี้ก่อนนะครับ ใครที่มีเหตุนะครับหรือพบเจอการหลอกลวงนะครับทางเทคโนโลยีหรือทางระบบทางไซเบอร์ทางคอมพิวเตอร์หรือทางโทรศัพท์มือถือนะครับท่านก็สามารถที่จะแจ้งความออนไลน์ได้นะครับนะเน้นย้ำก็คือเป็นการแจ้งความเหตุที่เกิดทางไซเบอร์นะครับเกี่ยวกับการหลอกลวงนะครับผ่านทางอินเทอร์เน็ตผ่านทางโลกออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับแจ้งความได้ทั้งหมดเลยนะครับหากท่านเป็นผู้เสียหายท่านแจ้งความได้หมดเลยนะครับเนาะนะครับในคลิปนี้ผมก็จะสาธิตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากท่านมีข้อสงสัยมีข้อซักถามใดๆก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ครับผมก็ยินดีที่จะตอบคำถามทุกคำถามครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ